ต่อไปเป็นทีมฟ้าผ่า บอแบงอีกแล้วบน
บอแบงปีชา 5บ่ของทีมปีชา 5บ่
ครับ
โอเค ครับสวัสดีอีกครั้งครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับผม
ครับ
รอบนี้เป็นรอบ 16 ทีมนะครับผม
อาทรไป
มารายการ ทศวรรษอินทรีทัพฟ้านะครับผม รอบ 16 ทีมนะครับผม ระหว่างทีมบอแบงเจอกับทีมปีชา 5นะครับผม
ของปานันทีมไหนครับ
ทีมบอแบงมือขึ้นนะครับผมคือ
19ครับ
นายดาบกิจนะครับผม มือตีคืออาจารย์เม่น ส่วนทีมปีชา 5
ครับตอนนี้ 26
น้องทีมเป็นมือขึ้นนะครับผม
รับได้อีก2ทีม
ผู้กองยาเป็นมือตี ตอนนี้นักกีฬากำลังวอร์มสนามอยู่นะครับผม เริ่มแล้วบอกนะครับ
ตอนนี้ดิวิชั่น 1ครบแล้วนะครับ
วอร์มสนามอยู่นะครับผม รอบนี้16 ทีมนะครับผม ขอเชิญชวนนะครับผมนักกีฬาเปตองทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการเล่นเปตองนะครับผม ก็ขอเชิญชวนนะครับผมมาเล่นเปตองด้วยกันนะครับผม
ครับ ขออนุญาตนะครับดิวิชั่น 2 26 ทีมนะครับ ตอนนี้มีท่านใดจะลงนะครับเหลือที่อีก2ทีม
ใครได้ชมแล้วยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม
สนามที่24 ที่1พบ
ถ้าคุณติดตามผมคุณจะไม่ผิดหวังครับผมมีคลิปให้ดูแทบทุกวันครับผม เอาเริ่มครับ เอาเริ่ม อ้าวทีมบอแบงจะเป็นฝ่ายขึ้นก่อนนะครับผม ทีมบอแบงจะเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะครับผม เปิดก็ดีซะเหลือเกินครับแทบจะจูแกน ทีมปรีชา 5ตีนะครับผม ก็โดนพอสะกิดสะกิด แต่ก็ยังไม่เปลี่ยน ตึ้ง ลูกนี้ตีโดนนะครับผมเป้าเดินนะครับผม เดินไปอยู่ริมเส้นแล้วครับผม ตกรอบแล้ว ทีมปรีชา 5ก็ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม รับไป1แต้มในสนาม ทีมบอแบงก็ยังไม่ตีนะครับเพราะว่ามันไม่มีลูกคุมนะครับผม ก็จะส่งดาบกิจขึ้นไปสู้ อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนโอ้โห ยังน่าดูเหมือนน่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับผม
เล่นแล้วบ่นี่
ยังนะครับผมก็จะส่งอาจารย์เม่นไปตี เพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง ตึ้งโอ้ยติดจริงๆด้วยครับผม รับไป2แต้มในสนาม2หรือ3น่าจะได้3ปีศา 5ก็ขึ้นไปยังไม่เปลี่ยนน่าจะเสีย2แต้มอยู่ อ้าว ลูกสุดท้ายขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผมรับไป1แต้มในสนาม บอแบงก็จะตีเพื่อรับ2ติดเพื่อรับ3โอ้โห ผิดไปนะครับผม โอ้ยผิดไป2ลูกซ้อนๆเลยนะครับผม บอแบงตีไม่ได้นะครับผมก็มีแต่ขึ้นคุมอย่างเดียว อ้าว บอแบงขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม ลูกเหลือไหมครับทีมบอแบง
ขออนุญาต ใช้เสียงนะครับ
หรือว่าหมดแล้ว
ใช้เสียงนะครับ ชมรมเปตองอินทรีทัพฟ้าอุบลนะครับขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนการแข่งขันทุกท่านนะครับผม
โอ้ยผิดไปนะครับผม
เดิมทีแล้วนะครับ ขอแจ้งให้แก่ผู้สนับสนุนทุกท่านได้รับทราบนะครับ ท่านอยู่ในสนามแข่งขันนะครับ เดิมที
ทีมบอแบงได้แต้มนะครับผม
ไวนิลให้หนึ่งแผ่นเลยนะครับ
อาจารย์เมียนในหนึ่งบ่
พื้นที่ที่เราจะติดไวนิลให้แก่คน
ตาบุบบับบุบบับเลย
18 คน
ทีมบอแบงรับไป1แต้มสกอร์เป็น1-0นะครับผม โอ้โหโห ทีมบอแบงเป็นฝ่ายได้แต้มนะครับก็เป็นฝ่ายขึ้นมาคุมโซนก่อน1ลูก ปรีชา 5ก็ขึ้นมาก็เปลี่ยนนะครับผม บอแบงไม่ขึ้นนะครับ อุ้ย ผิดไปนะครับผม สามอีกหนึ่งลูกอัง โอ้ยลูกที่สองตีติดด้วยนะครับผม รับไป2แต้มในสนาม อ้าว ปรีชา 5ก็ขึ้นมาหลุด ไอแรงนี่แหละดีไปยันนะครับผมลูกสุดท้าย บอแบงก็จะตีเพื่อรับ1ติดเพื่อรับ2โอ้ยตัวเองตัวเอง โอ้
สามแขนเลยยังวะเปลี่ยนได้แล้วก็สีเหลื่อมตาก่อนนี่ละ เดี๋ยวเราก็เหลื่อมตาก่อนนี่ละ โอ้ยหนีตาโยนเลย ตกตาในกับใคร
<laughs> แล้วเอียงหน้าเอียงหลังอยู่ ไปยืนบังเล่าเว้ย บอแบงบอแบง ต้อง ปิดให้ดีนะครับผม ปิดไม่ดีเสียเยอะนะครับผม โอ้ยถ้าพิงได้สวย
ตำรวจไม่เป็นไรอ่ะตัวเรารู้เรื่องเลย มันแย่เขามา
อ้าว ปรีชา 5ได้อยู่ในสนามหนึ่งแต้มนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามลูกหมดมือแล้วนะครับ ทีมบอแบง ปรีชา 5น่าจะเหลืออยู่สี่ลูกในมือ แต้มที่สองมาไง แต้มที่สองได้ไหมครับผม อ้าว ได้นะครับผม แต้มที่สาม อุ้ย ไม่ได้ ได้สองนะครับ ทีมปรีชา 5 สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น 2 ต่อ 1 ปรีชา 5เป็นฝ่ายขึ้นไปคุมโซนก่อนนะครับผม ดูเหมือนจุแก่นนะครับผม โอ้โห อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวเจ้า
นายดาบครับผม อาจารย์เม่นบอกนายดาบเพิ่นขยับไปนะครับ ปรีชา 5ก็ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ อึ้ง โอ้ย บอแบงก็ตีติด รับไปสองแต้มในสนาม ปรีชา 5จะทนลูกตีได้ไหม อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนอีก โอ้ย เปลี่ยนอีกจนได้ มีโอกาสเป้าบินนะครับ อ้าว ลูกสุดท้ายเป็นเรื่องอีกแล้ว โอ้ ทีมบอแบงตีโดนนะครับ รับไปสองแต้มในสนาม อ้าว ลากเป้าขึ้นไปกินสองนะครับ ทีมปรีชา 5 ทีมบอแบงก็มีต้องขึ้นซบอย่างเดียว ซบให้ดีเข้าให้เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนนะครับผม ดูเหมือนลูกจะหมดมือแล้วนะครับ ทีมบอแบง แต่ฝ่ายตรงข้ามน่าจะเหลือ2ลูกในมือ ตีเพื่อรับ2โอ้ยไม่ทำให้ผิดหวัง แดดอีกแล้วครับท่าน
ฮัลโหล
ทีมปรีชา 5รับอีก3แต้ม
ครับก็ขออนุญาตใช้เสียงอีกครั้งนะครับ ชมรมเปตองอินทรีทัพฟ้าอุบลนะครับได้จัดแข่งขันเปตองครบรอบ
สกอร์เป็น 5-1 นะครับผม เริ่มทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะครับผม
พอดีนะครับ เนื่องในโอกาส1 ทศวรรษอินทรีทัพฟ้าโอเพ่นนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุน จากผู้มีพระคุณทั้งหมด14 ท่านนะครับ15 ท่าน ที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันในวันนี้นะครับ
ร้อน
เดิมทีเราตั้งใจว่าเราจะติดป้ายไวนิลให้แก่ผู้สนับสนุน1ท่านต่อ1แผ่นนะครับ แต่เมื่อเรามาดูสนามแล้วนี่ สนามได้ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะติดป้ายไวนิลทั้ง 15 แผ่นได้นะครับ
ผู้กองครับ
เราก็เลยต้องขออนุญาตผู้สนับสนุนทุกท่าน
บัง โอ้ยน้องทีมก็ขึ้นมาดีซะเหลือเกินครับผม
รวม ชื่อของท่านมาไว้ในป้ายไวนิลใบเดียวนะครับผม
ห่างกันอยู่คคืบกว่า คุมหลังนะครับแต่ก็อยู่ในโซน
ที่รู้จักกันดีนะครับก็มี น้องเก่งปีชา
ทีมบอแบงจะทำยังไง
เจริญทรัพย์นะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับผม แล้วก็ หมวดอิ๋ว หมวดอะไรนะ ก็ให้การสนับสนุนมาด้วยนะครับผม วันนี้นะครับทีมช่วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นะครับผม
วันนี้มารายการนะครับผม1ทศวรรษ
วันนี้ก็อาจจะรอดผมไปแล้ว
อินทรีทัพฟ้านะครับผม
โมงยามก็คงจะถึงรอบชิงแล้วนะครับผมวันนี้ค่อนข้างเร็ว
มาจัด โอเพ่น
เราก็ขอขอบพระคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือมาแข่งขันตามเวลานัดหมายนะครับผม
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล
หากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม
ขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง
ต่อไปก็จะทำให้การแข่งขันนี้น่าแข่งขันต่อไปที่เช่นนี้
ท่านใดที่ชอบกีฬาลูกเหล็กหรือว่านักกีฬาเปตอง
ขอบคุณครับ
ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาเล่นด้วยกันนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่แข่ง โอ้ยรับ3แต้ม ส่วนมากจะลูกสุดท้ายนะครับผม กดดันตัวเอง โอ้ยเปลี่ยนทุกลูก
ดิวิชั่น2นะครับ ดิวิชั่น2มีทั้งหมด26 ทีม
อ้าวว่าแล้วลูกสุดท้ายตลอดเลย
26 ทีมนะครับทีมละ200เป็นเงิน 5,200 แบ่งทั้งหมด4ทีม มีถ้วยรางวัลชนะเลิศให้ด้วยนะครับดิวิชั่น2นะครับ 5,200 เดี๋ยว ผมจะคำนวณให้นะครับ
ดาบครับ ครับผม อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนอีก เปลี่ยนไหมครับผม <laughs> ตีไหมหรือว่าเปลี่ยนหรือว่าไม่ตีเอาเข้านะครับผมทีมบอแบงไม่ตีนะครับผม ถ้าแท็กตัวเองได้สวยอุ้ยแท็กได้อยู่ ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมน่าจะยังเสียแต้มให้กับทีมปีศา5อยู่ คู่นี้รอบ16ทีมนะครับผม2แต้ม ทีมปีศาจจะขึ้นมาเก็บแต้มที่3 3ไหมครับ โอเค ทีมปีศา5รับไปอีก3แต้มสกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น8-1เริ่มทิ้งห่างไปเรื่อยๆแล้วนะครับผม ได้ไหมครับระยะน่าจะไม่ได้นะครับผม โดนทุกดอกออกทุกลูกนะครับผม จะแรงต้นหรือแรงปลาย โอ้ยน้องทีมก็ขึ้นไปดีซะเหลือเกินครับเปลี่ยนทุกลูก นั่นดังป๊อก ปังโอ้ยลูกสุดท้ายตีติด รับไป2แต้มในสนาม อาจารย์เม่นระวังระวัง อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกจนได้ โอ้ยอย่างนี้ก็ลำบากสิครับ เปลี่ยนทุกลูก ทีมบอแบงก็ตีโดนนะครับผมรับไป2แต้มในสนาม ทีมปีศา5มือขึ้นหมดแล้วนะครับผม เหลือแต่มือตี ตีไม่ได้นะครับก็คงต้องขึ้น อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนอีกโอ้ย มือตีก็ไม่ใช่ย่อยนะครับผม เข้าก็ดีตีก็แม่น <laughs> อ้าวอ้าว ตอนนี้ทีมปรีชา 5 ได้อยู่ในสนามหนึ่งแต้ม หาอีกสองลูกนะครับผม จะเป็นฝ่ายชนะ อึ๊บ อ้าว หาอีกหนึ่งลูกนะครับผม 8 9 10 <laughs> หาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม จะปิดเกมได้หรือว่าจะปล่อยเสือเข้าป่า ทีมปรีชา 5 เป็นฝ่ายชนะนะครับผม 11-1 โอ้โห คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ